นี่ครับ อาโคคา
โคคารสต้มยำกุ้งค่ะ
พร้อมแล้วดูที่ว่าเป็นใคร1 2 3
แค่นี้
คนเข้าในเท่ง
ไม่ใช่ผมเหรอ
อยากแสลมอยากแสลม
เนี่ยเขาเรียกว่าคนผู้รอบรู้ย่อมตายก่อนทำอะไรประมาท เอาเบอร์อะไรจ๊ะ เบอร์ 2เบอร์ 2ดูว่าจะโดนหรือไม่พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว1 2
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
จำไม่ได้เหรอเพลงนี้ชัยยาตกแพ
แต่เราไม่ตกแป้ง
ไปต่อไปเลยครับอะไรดี ออดา ออดา
เดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องเสียใจงานนี้มีบวก
เดี๋ยวก่อนถ้าสมมติบวกนะก็อาจจะบวกตัวเองอะแหละเพราะตัวเองมีเรื่องเยอะ
เอาบวกไปต่อไปเลยครับ
เลขไปค่ะ
เบอร์1,800
ดิจิตอล
ดิจิตอล
พี่มัม
มาดูว่าเป็นใคร1 2 3
ใจเย็นเพราะว่า
ใจเย็น
มันมีบวก
เอาอะไรดี
ไปดีครับ
เบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่
มาดูที่ว่าบวกคนที่3เป็นใคร1 2 3
อาจารย์ บวกอีกแล้ว ไม่ต้องเสียใจมีบวก
ถึงจะมีบวกยังไงก็เข้า
เออหน้าตายอะตายมู
สงสัยจะครบแงเลยครบคนแน่ เลือก
เอาคุณจะเปิดเลือกต่อครับ
ปลาหมึก
น้ำตา
ปลาหมึก
แม่
อ้าวหนึ่ง
สองสาม
เดี๋ยว มีบวกอีกอะเดี๋ยว
หนูไม่อยู่
มีผม
ยังนี่
หนูไม่อยู่หนูไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวก่อน ยวงเนี่ยยังเลย
ยังเลย
ยวงเนี่ยยัง
เจ๊ลักษณะเราคงจะตายทั้งรายการ
นี่
เดี๋ยว คู่นี้ยังใช่ไหม
ยัง
นี่แหละอีกคนหนึ่งเอามาให้ครบ
ไม่เดี๋ยวก่อนขอค้านค่ะขอค้าน
ยังไงจะขออยู่สองคน
ตู้มันเล็กจะไปยัดเข้าไปได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เอาไงดีเอาไงดี
เดี๋ยวก่อนทำไมบวกมันเยอะนักอ่ะ
อะไรนะ
บวกทำไมมันเยอะ
ทำไมบวกมันเยอะแล้วทำไมแม่นอย่างนี้ฮะโจ๊กเกอร์หนึ่ง
สอง
สาม เดี๋ยว มีบวก
สงสัยคราวหน้าเนี่ยขยายตู้เลยเฮ้ย
อะไรนะ
ขยายตู้ไม่พอใส่แล้วล่ะ
อ้าวเลือกแล้วเร็วเร็ว
เอาอะไรดี ม้วน
เชียร์
หนึ่ง
สอง
สอง
ไอ้ตู้ไอ้ตู้
ตู้ไหนตู้ไหน
ไอ้ตู้ไม่ใช่เท่งหรอก สนใจไหม ถ้าเรารอดเราทอง1 บาท
เบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ่ะ ตายด้วยกัน
ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเข้าด้วยกัน
ไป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 เข้าไป
อะไรนะเรื่องอะไรนะ
เลือดสุพรรณ
เข้าไปเข้าไป
ไปด้วยกันเรื่องสุพรรณผมไม่ไปผมอยู่เตย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปตายแล้วตู้แตกแน่เลย
คือเราได้ครับเราได้
อ้าววันนี้
ได้มาร้องเป็น
ตัวเองอะโดน
โอ้ยนอนรอ
ไป
เต็งนิ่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 ง
ทำไมอะ โอ้
เดี๋ยวเข้า
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
พี่พร
เฮ้ยเรื่องมากเฮ้ย
เออเข้าไป
เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้าไง โอ้ย
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยพาไปหาหมอก่อน
นี่ เดี๋ยวมา นี่ปี41แล้วนะ
ผมอยากให้โดนระเบิดจริงๆเลยเนี่ยโอ้โห
เอ อ
ร้อนนะเนี่ยร้อนนะเนี่ย
เบอร์สี่นะร้อนเร็ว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 
โอ้ยโอ้ย ดึงหนังเนี่ย
เห็นมันแน่นจะตายอย่าเข้าไปเลยเอาเร็วมาช่วยกันนับ หนึ่ง สองสาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มา เอาเสื้อออก หนึ่ง สองสาม ออกมาได้แล้ว
เอาตัว ตัวแข็งออกไปเลย แรงเลยเท่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนะ ไปเอาอีกตัวก่อนเดี๋ยว
แรงไหม ดูนี่เห็นไหมเนี่ย น่าเกลียดจริงนะ
ไม่เอาผมเป็นเด็กไอ้ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะเอ้า ตัวนี้
โดนกันทั่วทั่วเลย
เนี่ยล้วงใหญ่เลย
เอาเฉลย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  นี่ไง เบอร์ 4นะคะ
นี่พวกเราโดนรู้สึกเขามีความสุขนะ
ทำไมอ่ะ
มีความสุขไหมพี่
ไม่งั้นไม่มีคนคอยเปิดประตูให้เราถูกแล้ว
สุกนี่ ไม่ได้ไม่ได้พี่เข้าไปไม่ได้หรอกทุกคนแบบเยอะมากเดี๋ยวมาทำแกะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อ่ะวันนี้นะคะคุณโจ๊กเกอร์ก็เลยแหมอดเครื่องปรับอากาศไปเลย
พี่
แล้วคนละมูลคันปลิวนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้สิเพราะว่าเข้าไปเป็นยวงนะคะ
ไม่ได้เพราะเข้าหมู่ เป็นหมู่ครับเป็นยวง
เข้าไปเยอะเข้าไปเยอะไม่ได้นะคะ
นี่เจ๊คนนั้นไม่ใช่ขนุน
อ้าวยังไงนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณโจ๊กเกอร์แล้วก็อย่าลืมอัลบั้มโจ๊กเกอร์เขานะขอบคุณคุณโจ๊กเกอร์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณวงยูนิตี้